โอเค สวัสดีครับพวกผมนะครับช่อง JJameSS อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับเซตใหม่นะครับ ตำนาน Vlog R นั่นเองนะครับ ก็ได้เข้ามานะครับในช่วง patch ที่ผ่านมานะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า มันได้มาจากไหนนะครับ ก็คือได้มาจากแคปซูลใหม่นั่นเองนะแคปซูลไต้ฝุ่นนะชื่อไต้ฝุ่นแคปเนาะโอเค ก็ราคาตอนนี้นะไม่แพงเลยนะ เพราะว่าราคา ผมเข้าใจว่าเป็นเซตที่เนื่องจากเป็นรถที่ไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่นะ ราคาก็เลยตกไวนะครับ ในตลาดตอนนี้นะครับวิ่งประมาณ 20M นะครับ ฝาโปร่ง 18M นะครับ สปอยเลอร์หน้า 25 เนาะมีไม่กี่ชิ้นนะสปอยเลอร์หลัง 25 ไม่มีคนเจาะรูแล้วด้วยนะ <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะ ก็คือง่ายว่า ครบเซตเนี่ยประมาณ 1,800 1,900 เนาะไม่เกินนี้แหละ นะครับ ก็ รูปลักษณ์เป็นไงบ้างมาดูกันนี่ คือต้องบอกก่อนว่าผม คือถ้าเกิดใช้ครบเซตนะ ฝาโปร่งนะมันจะเป็นขีด2เส้นเนาะตรงนี้นะ โอ้ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือเปล่าอ้าวก็สวยดีนะครับ แต่มันจะไม่เห็นลายนะข้อเสียของมันเลยมันจะไม่เห็นลายนะครับ เป็นเซตน้ำแข็งนะก็คือ ดูกลางคืนนี่ เป็นเซตน้ำแข็งเนาะถ้าเกิดเมื่อเราแบบ จอดรถนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ใต้ท้องรถนี่ขึ้นมาครับเป็นเซต เอฟเฟกต์น้ำแข็งนะครับค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เป็นเซตล้อใหญ่ นะครับ คล้ายคลึงกับ Australian เซตมากเลยนะครับ แต่เซตนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับคลาสสิก ถ้าเกิดเรา เน้นให้โชว์ลายฝากระโปรงนะก็ ถอด ตัวฝาโปรงหรือไม่ก็ใส่แต่งซองก็ได้ครับ นะหาเซตแบ็คเบิร์ดหรือเซตไนฮอคมาใส่แต่งสองก็ได้นะครับ เราก็จะโชว์ลายตรงฝาโปรงได้นะครับ ประมาณนี้ สวยเลยออปชันก็ เป็นออปชันท็อปกว่าเดิมเนาะเซตเดิมเนี่ยจะเป็น Super Hornet นะครับ เซต Super Hornet อันนี้ Super Hornet ก็จะเป็น Boost Power 30 นะ Max 20 SP 20 เนาะ Max 30 Boost Overdrive 26 Torque 20 นะแต่เป็นเซตนี้ก็จะเป็น Boost Power 32 นะ Max SP 22 Boost Overdrive 28 Max 30 Torque 30 ก็ Torque เยอะขึ้น 10 นะ Boost O เพิ่มขึ้น 2% Max SP เพิ่มขึ้น 2 ถือว่าก็ประมาณนึงนะ ไม่เยอะมาก แต่ว่า ก็ถือเป็นเซตที่สวยนะ แล้วก็ราคาตอนนี้จับต้องได้เลยแหละ เพราะว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมว่าเท่ากาวีแล้ว <laughs> ประมาณไม่เกิน 2,000 ประมาณนี้ ครับ ก็ เดี๋ยวลองถอดลายดู เราจะสวยงามไหมนี่คลีน สีดำล้วนครับ มันจะมีลายพิเศษด้วยเกือบลืมเลยนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีนะ ก็คือค่อนข้างหายากนิดหนึ่ง นะ เป็นลาย ประมาณ 600-700 บาทเลยนะ ก็จะใส่ปุ๊บมันจะเขียนตรงนี้ Veloz GT นะฮะ ตรงวิงนะ ขึ้นตรงวิง มันจะมีลายสีดำ สีน้ำเงินนะ สวยเลยนะ แต่ว่าค่อนข้างหายากครับ หายาก ก็ประมาณนี้นะ เซตใหม่ นะครับ ก็สวยดีครับ เป็นออปชันทางเลือกสำหรับคน ที่เล่นตำนานคันนี้เนาะ สาย Veloz R ครับ ลองแบบ ดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายก็คล้ายๆ Australian Set เลยนะ เหมือนเลยนะ ต่างแค่ตรงวิงนะ ลองเป็นสีอื่นดูเนาะ เดี๋ยวลองปรับเป็นสีอื่นดูครับ สีน้ำมันไว้ ไม่ใช่ ผมอะใส่สีคุมอยู่ โอเค นี่ ถ้าสีขาวมันก็ อ๋อ มันทำให้โชว์ฝาโปรงมาได้เห็นชัดขึ้นนะ เอ้ย สวยนะ สีขาว มันไปเล่นไป สวยเลยล่ะ สีชมพู ก็สวยอีกแบบหนึ่ง เหลือง เดี๋ยว โอเคนะ โอเค สวยเลยล่ะ จริง ค่อนข้างคลาสสิก แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร ไม่แพงนะ ผมว่าไม่แพง ไม่แพงมากละกัน ออปชั่นดี ไม่แพงมาก ไป หาตามกันได้ครับ นี่ใส่แบบ คลาสสิกกันไปเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ ไปหาซื้อกันได้นะ แยกชิ้นในตลาดมีขายนะ ไม่แพงมาก หรือว่าจะลุ้นเปิดแคปซูลก็ได้นะครับ แคปซูลก็ ราคาค่อนข้าง โหดนิดนึงนะ นี่ เม็ดละ 2 M8 นะครับ ถ้าแบบ 10 เม็ดเท่าไหร่ มันจะถูกลงนิดนึง 27M ประมาณนี้ครับ ก็ รีวิวเพียงเท่านี้นะ มีท่อเดียวนะ ท่อตรงกลาง ก็ ฝากไปด้วยนะครับ โอเค สวยๆเลย โอเค ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ